KTK Supply สวัสดีครับ วันนี้มาดูตู้เย็น ดี ซี เคลื่อนที่ กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นของยี่ห้อ Alpicool ชื่อรุ่น AL สี่สิบสอง นะครับ ความจุ สี่สิบสอง ลิตร ตามชื่อรุ่นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ สวยงามมากเลย เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตู้เย็น ดี ซี ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น เอ บี เอส กันเกือบทั้งหมดนะครับ อย่างตัวสแตนเลสก็เห็นมาแล้วนะครับ อย่างที่มันเป็นโลหะก็เห็นมาแล้ว คราวนี้มาดูที่เป็นอลูมิเนียมกันบ้างนะครับ คือนอกจากเรื่องความสวยงามไม่ซ้ำใครแล้วเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อ่าเริ่มต้นที่ภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกเนี่ยอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ เล่นลายนะครับ ก็ค่อนข้างสวยดูคลาสสิกดีนะครับ ที่มุมของขอบมุมทั้ง แปด ด้านนะครับ ก็จะมีกันกระแทกมาให้จะเป็นมนๆไม่คมนะครับ กันกระแทกกันชนได้ค่อนข้างแข็งมากนะครับ ตัวนี้ ที่ฝาปิดนะครับ ก็จะมีกุญแจมาให้ สี่ ดอกนะครับ ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลย สามารถ เกี่ยวแล้วก็ ล็อกได้นะครับ จะล็อกฝั่งหนึ่งหรือสองฝั่งก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ใครมาเปิดตู้เย็นเล่นนะครับ ทีนี้ ถามว่าจะต้องล็อกตอนไหน ตอนที่หยิบของหยิบเครื่องดื่มบ่อยๆเนี่ยต้องล็อกไหม ไม่จำเป็นต้องล็อกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเราไม่ต้องคล้องปิดแบบนี้นะครับ ตอนที่เราใช้งาน เราแบบนี้เราปลดตะขอลงแบบนี้ได้เลย เพราะว่าฝาเนี่ยเขามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ พอเราปล่อยทิ้งลงเนี่ยน้ำหนักมันกดกับตัว body สนิทแน่นอนนะครับ ความเย็นไม่รั่วไหลนะครับอ่าทีนี้มาดูที่ ด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างก็จะ มีมือจับนะครับ มือจับนี่ก็เหมือนของรุ่นพวก บี ดี บี ซี ดี เลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นสลิง สลิงสำหรับรั้งสายนะครับ เวลาเปิดฝา ค่อนข้างแข็งแรงเหนียวมากนะครับ จะไม่ไม่หลุดง่ายเหมือนโซ่ของรุ่นทั่วไปนะครับ เวลาจะยกลากก็ยกลากได้เลยนะครับ ตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ย เรายกลากแบบชันๆแบบนี้ได้นะครับ ก็พยายามอย่าตั้งตั้งฉากเกินไปนะครับ ยกสักประมาณ ความชันเนี่ยสัก สี่สิบห้า องศาเนี่ยโอเคได้อยู่ประมาณระดับประมาณนี้นะครับ เราก็ลากไป ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่นะครับ อ่าวาง ที่ข้างใต้นะครับ มันก็จะมีเขาเรียกมีขาขายึดอยู่นะครับ ตัวตู้เย็นเนี่ยมันจะไม่ได้ติดกับพื้นไปซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าด้วยเรื่องของการถ่ายเทอากาศในห้องคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเป็นเรียบๆเลย บานพับนะครับบานพับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆประตูบ้านเลยนะครับถ้าถ้าคุยกันแบบบ้านๆคือทุกอย่างแข็งแรงหมดทุกชิ้นส่วนนะครับของรุ่นนี้นะฮะ อ่า ซึ่งก็มีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ ส่วนส่วนด้านนี้ เป็นช่องระบายความร้อนของห้องคอมเพรสเซอร์นะครับทั้งสามด้านเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันหมดก็คือป้านลงกันละอองน้ำเวลาน้ำหกใส่หรือฝนตกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปวางตากฝนนะครับพอฝนตกต้องรีบเก็บเข้านะครับ คือละอองน้ำเนี่ยมันเวลาหล่นจากด้านบนเนี่ยมันจะไม่เข้าเพราะว่าตรงนี้มันป้านลงนะครับก็จะมีมุม ทั้งสามมุมก็จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ด้านนี้ก็จะมีที่จับเหมือนกันเวลายกลากนะครับ ตอนยกตู้เย็นนะครับหรือลากตู้เย็นเนี่ยอย่าสับสนมาจับตรงนี้นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยบางทีใหม่ๆเนี่ย ชอบหลงมาจับตรงนี้นะครับ เราต้องจับตรงนี้นะฮะ อ่ามีล้อนะครับล้อเนี่ยเวลาเราวางตั้งกับพื้นเนี่ยล้อจะไม่ติดพื้นนะครับ เพราะว่ากันไม่ให้ตู้เย็นมันเลื่อนเวลาอยู่ในรถนะครับเลื่อนแบบสไลด์ลื่นนะครับ ตัวนี้จะตั้งขึ้นมานะครับตู้เย็นจะลอยจากพื้นนะครับล้อจะลอยจากพื้น อ่าอันนี้ก็จะเป็นฝาปิด ห้องคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ปลั๊กเสียบเสียบได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับมีฟิวส์อยู่ที่ขั้วปลั๊กเลยนะครับก็รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะทำฟิวส์มาไว้ข้างนอกแล้วรุ่นเก่าเขาก็พัฒนาเปลี่ยนขั้วปลั๊กให้ฟิวส์มาอยู่ข้างนอกแล้วเหมือนกันนะครับล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นล้อยางนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ล้อใหญ่มากนะครับก็เข็นเข็นเข็นพวกพื้นเรียบพื้นหญ้าได้นิดหน่อยแต่ถ้าแบบ ดินลูกรังนะครับที่แบบว่าขรุขระจริงๆก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่มีใครเอาตู้เย็นไปเข็นแบบระยะทางไกลๆอยู่แล้วนะครับถ้าทางไหนมันลุกแบบทุลักทุเลเกินไปก็ยกยกข้ามดีกว่านะครับผมอ่าและทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวนกลับมาด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยหน้าจอ ก็จะแสดงผลทั้งสอง สองช่องนะครับคือเวลาเราหันหน้าเข้าตู้เย็นก็คือช่องซ้ายมือก็คือช่องซ้ายนะครับช่องขวาก็คือช่องที่มันติดกับคอมเพรสเซอร์นะครับการปรับอุณหภูมิก็สามารถปรับได้อิสระทั้งสองช่องเลยช่องไหนจะเย็นเท่าไหร่จะแช่ freeze เท่าไหร่เย็นกว่าช่องไหนได้หมดนะครับวิธีการเซตก็คือกดปุ่มบวกหรือลบก่อนทีหนึ่งมันจะเริ่มต้นที่ช่องซ้ายสมมุติช่องซ้ายเราต้องการแช่อาหารเครื่องดื่มนะครับ เราก็ไม่ต้องแช่ไม่ต้องตั้งติดลบนะครับก็สักสองหรือสามองศาอันนี้เอาไว้แช่อาหารเครื่องดื่มนะครับส่วนช่องนี้วิธีการปรับนะครับตอนที่เรากดปุ่มบวกหรือลบเนี่ยช่องซ้ายตอนที่ตัวเลขยังกระพริบอยู่เนี่ยให้เรากดปุ่มรูปเฟืองทีหนึ่งมันจะสวิตช์มาช่องขวาแล้วเราก็ปรับ อยากได้เท่าไหร่ถ้าแช่พวกน้ำแข็ง unit ไม่ให้ละลายก็แค่ติดลบสี่ก็พอนะครับถ้าแช่ไอศครีม หรือแช่ freeze พวกของสดทิ้งไว้เป็นเดือนๆเนี่ยค่อยตั้งเป็นติดลบสิบห้าติดลบสิบแปดติดลบยี่สิบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการออกทริปการใช้กับแบตเตอรี่เนี่ยเลี่ยงการ ตั้งอุณหภูมิติดลบก็จะช่วยประหยัดพลังงานของแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมารอให้ของเนี่ยมันละลายด้วยนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมีโหมดพื้นฐานเหมือนรุ่นอื่นๆเหมือนกันนะครับ ก็คือมีโหมด Max โหมด Eco ก็คือเน้นเย็นไวกับเน้นประหยัดพลังงานนะครับ คอมเพรสเซอร์รอบรอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์ก็จะสูงหรือต่ำลงนะครับ มีโหมดต่ำตัดนะครับ ซึ่งตั้งได้สามระดับ เรากดปุ่มรูปเฟืองค้างนะครับ ก็จะมีตัว M นะครับกระพริบตัว H แล้วก็ตัว L นะครับ ก็สูงกลางต่ำนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทของแบตเตอรี่ คือตู้เย็นเนี่ยเขาจะตัดการทำงาน เมื่อแรงดันแบตเตอรี่เริ่มต่ำลง เขาจะไม่ใช้พลังงานดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ จนหมดเกลี้ยงนะครับ กันแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยว่าจะให้เขาตัดที่กี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ อ่า ทีนี้ ตู้เย็นตัวนี้นะครับ ก็มีบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งงานได้นะครับ อย่าง ตัวนี้นะฮะ ช่องซ้าย สี่ องศา ช่องขวาตอนนี้ได้ติดลบ สิบห้า องศาแล้ว แรงดันไฟตอนนี้เหลือ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ใช้กับแบตเตอรี่ของพาราโก คือแบตเตอรี่จากต้นทางเนี่ย สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ พอมาผ่านสายแล้วก็เข้าที่ตู้เย็นเนี่ย แล้วตอนจังหวะคอมเพรสเซอร์ทำงานมันก็ดึงตกลงมานะครับ ก็เป็นปกติ ทีนี้เวลาจะปรับอุณหภูมินะครับ ก็เลื่อนสไลด์สไลด์ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะไปโผล่ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีรูปแม่กุญแจตรงนี้นะครับ พอกดไปแล้วปุ๊บเนี่ยกันเด็กหรือคนอื่นมาเล่นนะครับ ก็ไม่สามารถกดปุ่มอะไรตรงนี้ได้นะครับ รุ่นอื่นที่เชื่อมแอปได้ก็สามารถล็อกหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มาปลดล็อกที่เดิมนะครับ อ่า ทีนี้มาก่อนที่จะเข้าไปดูภายในนะครับ ผมจะแจ้งขนาดของรุ่นนี้ก่อนนะครับ ความกว้างของ เอ แอล สี่สิบสอง นะครับ กว้าง สี่สิบสามจุดห้า เซนนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว แปดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูง สี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่า หนักนะครับ ถ้าเทียบกับความจุ สี่สิบสอง ลิตรเนี่ย คือที่มันหนักเพราะว่ามันมีเหตุผล ฉนวนของของเขาค่อนข้างหนานะครับ นี่เรามาดูภายในกัน ดูฝาก่อนครับ ยางขอบยางเนี่ยเหมือนตู้เย็นบ้านเลยเก็บความเย็นได้ดีแน่นอน รุ่นอื่นจะเป็นแค่โฟมเส้นเล็กๆนะครับ ถ้าใครเคยเคยซื้อตู้เย็นแบบรุ่นธรรมดาทั่วไปไปใช้งานนะครับ อันนี้ขอบยาง หนาใหญ่มากนะครับ ฝาค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่ลงไปในในเคสของอลูมิเนียมนะครับ เวลาปิด น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่ะฉนวนถ้าเทียบกับรุ่นทั่วไปฉนวนเนี่ยภายในเนี่ยมันจะเป็น พี ยู โฟม นะครับก็ได้เรื่องความละเอียดความหนาแน่นของฉนวนนะครับหนากว่ารุ่นทั่วไปของยี่ห้อ Alpicool นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนาเท่าพวกรุ่น บี ดี หรือ บี ซี ดี นะครับตัวนั้นน่ะมันจะหนาซึ่งมันจะทำให้น้ำหนักมันเยอะกว่านี้มันดีอย่างเสียอย่างนะครับตัวนี้ เป็นช่องขวานะครับด้านนี้จะเป็นช่องขวาเวลาเปิดฝา ซ้ายกับขวาเนี่ย มันจะมีไฟส่องสว่างมาให้นะครับแบ่งให้เป็นสองช่องแยกกันเลยไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างให้นะครับ เวลาไฟเนี่ยเราปิดฝาไฟก็จะดับไปด้วยเปิดฝาไฟก็ติดนะครับมันจะเป็นสวิตช์นะครับมีสวิตช์แม่เหล็กให้ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับสี่สิบสองลิตรเนี่ยรวมกันสองช่องแล้วมีตะแกรงมาให้ตะแกรงเนี่ยจริงๆถ้าเราไม่ได้แช่ฟรีซ ทิ้งเอาไว้เป็นเดือนๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันกินพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของตะแกรงอันนี้ก็คือว่ากันไม่ให้น้ำแข็งที่มันเกาะหนาๆเวลาเราแช่ฟรีซทิ้งไว้นานๆเนี่ย เกาะกับของที่เราแช่นะครับทีนี้ เวลาเราจะล้างตู้เย็นนะครับรุ่นนี้เนี่ยมันจะสะดวกหน่อยตรงที่ว่าเขามีจุก ระบายน้ำแยกมาให้ทั้งสองช่องเลยนะครับซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยจะมีแค่ช่องเดียวไอช่องที่ติดกับคอมเพรสเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีให้นะครับเพราะว่าช่องนี้มันจะไปวางไว้บนคอมเพรสเซอร์แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาขยับมานะครับก็สามารถ ล้างน้ำเอาน้ำฉีดนะครับสไลด์สกอตไบรท์ถูถูถูทำความสะอาดได้เลยแล้วก็ปลดจุกระบายน้ำไม่แนะนำให้พลิกตะแคงเครื่องเพื่อเทน้ำนะครับ จุกยางนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถอดออกถอดได้บ่อยมันไม่ใช่เกลียวเกลียวไม่รูดนะครับเกลียวไม่หลวมเพราะว่ามันจะเป็นแค่ยางโอลิงสองเส้นถ้ายางสึกยางขาดเราก็หาซื้อทั่วไปได้มาใส่แทนนะครับ อ่า ช่องซ้ายนะครับอันนี้เราจะไม่พูดว่าช่องไหนเป็นช่องหลักช่องอะไรเพราะว่าเราอยากให้ช่องไหนเย็นกว่าช่องไหนเราปรับได้เลยนะครับอิสระจะไม่เหมือนกับรุ่นทีนะครับที่ว่าช่องซ้ายจะห้ามจะตั้งให้เย็นกว่าช่องขวาไม่ได้นะครับ แต่ว่าการทำงานเริ่มแรกนะครับมันจะเริ่มความเย็นที่ช่องซ้ายก่อนนะครับพอช่องซ้ายอุณหภูมิเริ่มได้ที่ใกล้เคียงกับที่เซตก็จะสลับฉีดน้ำยามาที่ช่องขวานะครับรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงเตี้ยแต่ยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะแช่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็ค่อนข้าง จะลำบากในแนวตั้งไม่สามารถแช่ในแนวตั้งได้มันเกินขอบนะครับ แต่ถ้าแนวนอนก็ไม่ได้นะครับคือมันจะได้แหละแต่ว่ามันจะกินพื้นที่มันจะวางได้แค่เฉียงเฉียง นะครับเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับทั้งสองช่อง ต้องวางขวางแบบนี้นะครับ วางขวางแบบนี้สำหรับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับแต่ถ้าใช้ขวดเล็กกว่านี้หรือ แช่อย่างอื่นเนี่ยก็จัดเรียงได้ตามสบายตามสะดวกนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องการกินกระแสไฟกันบ้างนะครับ กินกำลังงานของตู้เย็นตัวนี้นะครับ ก็เมื่อสักครู่ผมไม่แน่ใจว่าบอกไปยังก็คือรุ่นนี้เหมือนรุ่นทั่วไปตรงที่ว่าสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ลงไปถึงติดลบ ยี่สิบ ทั้งสองช่องนะครับ แต่ว่าคือตู้เย็นรุ่นสองช่องเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้แบบแช่ฟรีซช่องหนึ่งเอ่อแช่ต่างอุณหภูมิ แต่ถ้าจะแช่ติดลบสองช่องเนี่ยในอากาศในบ้านเราก็อาจจะฝืดๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแช่ฟรีซช่องหนึ่งแช่เย็นช่องหนึ่งอันนี้ทำได้สบายนะครับ อันนี้ผมจะใช้ ต่อใช้งานเนี่ยกับแบตเตอรี่ของพาราโกนะครับ ผมชอบใช้ตัวนี้เป็นการส่วนตัว คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถชาร์จชาร์จไฟไปด้วยใช้งานไปด้วยได้นะครับ ก็คือมีที่ชาร์จไฟที่เสียบไฟในรถแล้วก็ในบ้านเหมือนตู้เย็นเลยนะครับ เสียบ กับตู้เย็นนะครับ แล้วก็วัด วัดกระแสนะครับ ผมใช้ในโหมด Maximum นะครับ ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับ สี่ แอมป์ถ้าดูคำนวณเป็นกำลังวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ ห้าสิบสาม วัตต์นะครับ แต่ว่าผมลองวัดแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์ ดี ซี เนี่ยตอนสตาร์ทใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ได้แบบกระชากไฟเหมือนเหมือนพวกคอม เอ ซี นะครับ มันก็จะค่อยๆเริ่มกินกระแสน้อยๆแล้วก็ค่อยๆ peak ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมานะครับ ตอนจังหวะที่ peak ที่สุดเนี่ยผมวัดได้ประมาณนะครับ เจ็ดสิบห้า วัตต์ หรือประมาณ ห้า ห้าจุดห้า แอมป์บวกลบแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันทำงานได้สักพักก็ตกลงมาเหลือที่ประมาณ ห้าสิบห้า วัตต์ ทีนี้ถ้าเราใช้กับโหมด Eco นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมด Eco ให้ดู ก็คือกดปุ่มรูปเฟืองตรงนี้ สองทีเป็น Eco นะครับ มันก็จะประหยัดกระแสลงไปอีกนะครับ ซึ่งวัดได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าวัตต์เท่านั้นเอง นี่กระแสตกมาแล้วนะครับ เหลือแค่ สาม แอมป์นะครับ สาม แอมป์ถ้า คูณเป็นวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วัตต์เท่านั้นเอง จะวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบ วัตต์ถึง สี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับตู้เย็น สอง ช่องแช่นะครับ และรุ่นนี้เนี่ยคือที่ผมชอบคือรู้สึกว่ามันเย็นไวด้วยนะครับ เย็นไวกว่ารุ่นรุ่นที่เคยเคยเทสมานะครับ อ่า ทีนี้ วัดกระแสเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะ ลองไปออกทริปนะครับ คืออาจจะไม่ได้แช่ฟรีซอะไรมาก เพราะว่าผมมีเครื่องผลิตน้ำแข็งอยู่แล้ว ไอ้น้ำแข็งเนี่ยคือไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาแช่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะ แช่พวกเครื่องดื่มช่องหนึ่งเครื่องดื่มกับอาหารสดเนี่ยต้องแช่ความเย็นฉ่ำ เย็นจัดช่องหนึ่ง แล้วก็ผักเนี่ยผมก็จะแช่อุณหภูมิสักสูงๆหน่อยสักแปดองศานะครับ เดี๋ยวผมเตรียมตัวเก็บของใส่ของแล้วเดี๋ยว ขนขึ้นไปในรถนะครับ และเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาไปออกทริปเนี่ยมันจะสะดวกสบายไหมมันหนักมันใหญ่เกินไปไหมการกินไฟกับแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว มารอดูกันอีกทีนึงครับ ก็จะเตรียมของก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะออกเช้าจะได้ไม่ยุ่งมากนะครับ โดยที่ผมก็จะแบ่งเป็นช่องซ้ายเนี่ยผมจะแช่พวกเครื่องดื่มนะครับ อ่า เอาเครื่องดื่มใส่เข้าไปนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ผมก็จะเอาไว้แช่ผัก ไอช่องนี้นอกจากเครื่องดื่มแล้วก็แช่ของสดนิดหน่อยนะครับ ของสดก็จะเอาวางไว้ ด้านมุมนี้นะครับ อ่ายัดยัดไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้ผมก็จะเอาไว้แช่ผักนะครับ เห็ดของสด นะครับ นี่ ซ้อนๆกันนะครับ มีพริกหยวกด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ส่วนการตั้งอุณหภูมินะครับ ก็ผมเนี่ยช่องแช่อาหารเครื่องดื่มเนี่ยผมก็ตั้งไว้สามองศานะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ ก็เย็นกำลังดีไม่ฉ่ำจนเกินไปนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งช่องแช่ผักผมตั้งไว้แปดองศานะครับ อันนี้การตั้งอุณหภูมิเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีอุณหภูมิที่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนสำหรับผมเนี่ยตั้งช่องแช่ผักแปดองศาเนี่ยคือมันวางไว้ทิ้งเอาไว้ได้เลย ผักไม่ช้ำแน่นอนนะครับสำหรับอุณหภูมินี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมด Eco คือมีคนถามบ่อยว่าตู้เย็นเนี่ยครับ ต้องแช่ทิ้งเอาไว้คืนนึงไหม อันนี้ต้องตอบเป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกคือถ้าสมมติของที่แช่เนี่ยมันไม่เย็นมาเลย แล้วต้องการให้มันเย็นฉ่ำเย็นจัดหรือว่าแช่ฟรีซเนี่ยก็ควรจะแช่ทิ้งไว้ตอนกลางคืน เพื่อที่วันรุ่งขึ้นจะออกเดินทางนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปซื้อของตามห้างที่มัน เย็นมาแล้วนะครับ อย่างพวกเครื่องดื่มที่หยิบมาจากตู้แช่เนี่ยเย็นมาแล้ว หรืออาหารสดที่มันเย็นมาแล้วเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาแช่ทิ้งไว้ตอนกลางคืนนะครับ ก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยเราเดินทางซื้อของมายัดใส่ตู้เย็นเสียบทำความเย็นในรถได้เลยนะครับ เพราะว่าตู้เย็นมันเย็นไวอยู่แล้วนะครับทำความเย็นเสริมกับของที่เย็นมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเย็นคงที่แล้วนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทาง ยกตู้เย็นขึ้นมาในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต่อ ไฟใช้งานจากช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ ไฟแสดงผลนะครับ อันนี้ก็ของนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูวิธีต่อนะครับ คือสาย เสียบช่องจุดบุหรี่ที่แถมมาให้กับตัวตู้เย็นเนี่ยยาวประมาณสองเมตรครึ่งหรือสามเมตรเนี่ย คือรถตู้ครับสามารถเสียบจากด้านหน้ารถยาวมาถึงท้ายรถได้นะครับ ผ่าตรงมาเลย หรือว่าถ้าใครไม่พอนะครับ ยาวกว่านั้นหรืออยากจะหลบซ้ายหลบขวาเนี่ยก็มีสายหกเมตรขาแยกเสริมให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ มาทางด้านหน้านะครับ มาเสียบช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ แต่ของผมเนี่ยจะดัดแปลงเพิ่มมาให้มันมีหลายๆช่องหน่อยนะครับ ก็จะใช้กับตู้เย็นด้วย เครื่องฟอกอากาศ กล้องหน้ารถ เสียบชาร์จโทรศัพท์ หรือบางทีเนี่ยก็จะเสียบชาร์จแบตพวก พาไอของพาราโกหรือว่า Alpicool ด้วยนะครับ ทางนี้เนี่ยตอนคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นทำงานเนี่ยมันก็ยังใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆพื้นฐานในรถยนต์ได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปตอนคอมทำงานเนี่ยมันกินไฟแค่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้า วัตต์ ซึ่งรวมๆกับอุปกรณ์อื่นๆแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ตามที่ ช่องจุดบุหรี่ในในรถยนต์เขาจ่ายไฟได้นะครับ อย่างบางรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยจ่ายได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ด้วยซ้ำนะครับ ก็เราบิดสวิตช์กุญแจ on ไฟก็จ่ายมาที่ ช่องจุดบุหรี่นะครับ ก็จ่ายไฟเลี้ยงตู้เย็น ระหว่างเดินทางเราก็ใช้ไฟฟรีไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผม แจ้งนิดนึง มันไม่มีผลต่อแบตเตอรี่ในรถยนต์หรือว่าไดชาร์จนะครับ เพราะว่ายังไงมันกินไฟน้อยอยู่แล้วนะครับ เมื่อถึงที่หมายก็ลากตู้เย็นนะครับ ผ่านพื้นหินนะครับ แล้วก็ลากมาพื้นหญ้านะครับ ก็ถึงล้อเล็กแต่ลากได้นะครับ ลากลากมาตั้งไว้ตรงใต้ต้นไม้ก่อนนะครับ หลังจากที่ลากตู้เย็นมาแล้วนะครับ ก็เอามากางไว้ตรงที่จะนั่งเล่นนะครับ ก็มาใช้กับแบตของพาราโกก่อนนะครับ อุณหภูมิก็ตามที่เซตมันจะบวกบวกไปสององศานะครับ คอมถึงจะกลับมาทำงานอันนี้ ตั้งไว้สามมันก็เด้งมาห้าคอมถึงทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งไว้แปดเด้งมาสิบนะครับ เมื่อสักครู่ถอดปลั๊กไปนะครับ เดี๋ยวจะลองมาจับเวลานะครับ ใช้กับแบตพาราโก ตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโหมด Eco นะครับ อากาศภายนอกก็ถือว่าอบอ้าวพอสมควรนะครับ แต่ลองดูว่า สองช่องแช่ของ เอ แอล สี่สิบสอง เนี่ยจะใช้กับแบตของพาราโกได้ประมาณกี่ชั่วโมงบวกลบนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มห้าสิบแล้วนะครับ ตอนที่มาถึงก็จะประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งนะครับ เวลาผ่านไปเกือบจะหกชั่วโมงแล้วนะครับ กับตู้เย็น แรงดันแบตเตอรี่ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสอง นะครับ สิบสามจุดสอง โวลต์ อุณหภูมิก็ยังคงที่ตามที่เซตนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ เหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุแบตนะครับ ก็น่าจะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ คือตอนกลางวันเนี่ยอากาศ อบอ้าวนะครับ กลางคืนก็เย็นนะครับ ตามตามสไตล์ของแบบต่างจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่า คืออาจจะด้วยที่ไม่ได้ตั้งอุณหภูมิ ต่ำมากนะครับ ไม่ได้ตั้งติดลบ ก็คือแช่ สาม องศาช่องหนึ่งแช่ แปด องศาช่องหนึ่งก็ประหยัดมากใช้แบต ลูกนิดเดียว power bank ของพาราโกลูกนิดเดียวก็อยู่รอดคืนแล้วเดี๋ยวตอนขากลับนะครับ ก็จะเสียบชาร์จแบต ไประหว่างเดินทางกลับ ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะนั่งพักผ่อน สักหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้านอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันแล้วนะครับ เวลาประมาณสักเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เวลาผ่านไป ประมาณสิบแปดชั่วโมงแล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับสำหรับ ตู้เย็นขนาดนี้สองช่องแช่ แล้วก็ใช้กับแบตลูกแค่นี้นะครับ คืออาจจะด้วยอากาศภายนอกมันเย็นด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ อุณหภูมิที่ต่ำนะครับ เอออุณหภูมิที่สูงนะครับ ไม่ใช้ต่ำมาก ก็ใช้โหมด Eco ช่วยนะครับ เมื่อตอนกลางคืนเนี่ย คอมเพรสเซอร์แทบจะ ทำงานน้อยมากนะครับ เกือบจะ ไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะครับทำงานไม่กี่รอบแค่นั้นเอง ก็เช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว พอเก็บของอะไรเสร็จเนี่ย ระหว่างเดินทางกลับก็จะชาร์จแบตเตอรี่ ของพาราโกเนี่ย กับช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์ไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามันจะหมดก่อน พออากาศร้อนเนี่ยถ้ามันจะหมดก่อนก็ปล่อยเขาแล้วแหละ เพราะว่าฉนวนของตู้เย็นหนานะครับ ยังไงของข้างในก็ยังเย็นอยู่นะครับ จนกว่าจะเดินทางกลับ อ่าก็ถือว่า ประทับใจนะครับ ค่อนข้าง คือไม่คิดว่ามันจะอยู่ได้รอดไปจนถึงอีกวันนะครับ ก็ถือว่าแปลกใจดีครับ เก็บของกลับแล้วนะครับ ก็ตู้เย็นแบตเตอรี่หมดไปตอนสายๆนะครับ พออากาศเริ่มร้อนคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานถี่ขึ้น ก็แบตเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ก็ใช้จนแบตหมด พอแบตหมดเนี่ยก็คือให้ตู้เย็นเขาเก็บ ความเย็นไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางก็จะใช้ไฟในรถระหว่างเดินทางนะครับ นี่เป็นแบตนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างเดินทางก็จะชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะใช้งานตู้เย็นไปด้วยนะครับ เพราะว่าของผมมันมีหลาย หลายพอร์ตนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ ไปทดลองใช้ตู้เย็นรุ่น เอ แอล สี่สิบสอง นะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ก็ช่วงสายๆของของวันนี้คือตู้เย็นก็ตัดการทำงานไปแล้วนะครับ เพราะว่าแบตหมดแล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ชาร์จแบตมาด้วยนะครับ ได้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะชาร์จ ต่อให้เต็มนะครับ ส่วนตัวตู้เย็นเนี่ยสรุปการใช้งานนะครับ ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ เรื่องการเก็บความเย็น ประหยัดพลังงานนะครับ ตอนกลางคืนอากาศเย็นๆเนี่ยคอมเพรสเซอร์ทำงานน้อยมากนะครับ ก็ แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับของพาราโกตัวนี้เนี่ยความจุ สิบห้า แอมป์นะครับ สามารถอยู่ได้ข้ามคืนนะครับ อยู่ได้ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงบวกลบนะครับ สิบแปด ชั่วโมงกว่าๆเลยแหละ เกือบๆ ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับอากาศภายนอกที่เราเจอนะครับ ความถี่ในการเปิดฝาแล้วก็อุณหภูมิที่เราเซตว่าเราเซตความเย็นต่ำแค่ไหนนะครับ แต่ของผมเนี่ยตั้งความเย็นไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ช่องหนึ่งสามองศา ช่องหนึ่งแปดองศานะครับ ก็เลยทำให้ประหยัดพลังงานด้วย นะฮะ ของก็เดี๋ยวจะเคลียร์ออกจากตู้นะครับ ก็จะ ยกเอาของออกให้หมดนะครับ ล้างตู้นะครับ ล้างตู้ เปิดจุกระบายน้ำ เทน้ำออก แล้วก็จะเก็บเครื่องนี้เป็นตัวโชว์ เอาไว้ให้ลูกค้าดูที่ร้านนะครับ อ่า ส่วนการ พกพาแล้วกันนะครับ การพกพาการเคลื่อนย้ายเนี่ย เคลื่อนย้ายเนี่ยเขามีล้อ มีล้อมาให้ แต่ว่าล้อเนี่ยอาจจะเล็กหน่อยนะครับ คือถ้าเข็นพื้นเรียบเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีเสียงเพราะว่ามันเป็นยาง แต่ว่าถ้าเจอพื้นหญ้าหรือทางขรุขระเนี่ย อันเนี้ย ก็อาจจะต้องยกชันหน่อย หรือมันจะไม่ค่อยดีเท่าล้อใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือข้อ ข้อจำกัดของตัวล้อเล็กของเขา แล้วก็เรื่อง ขนาดกับน้ำหนักนะครับ พอมีของแช่แล้วเนี่ย คือถ้าถามว่าเหมาะกับ เอาไว้ในรถใช้ในชีวิตประจำวันหรือไม่ ก็อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ ก็เหมาะกับการออกทริป หรือว่าถ้ามีรถ ตู้ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ รถกระบะ หรือว่าเรืออันเนี้ยก็ถือว่า แช่ได้วางได้นะครับ ไม่กินพื้นที่ในรถจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าต้องการตู้เย็นสองช่องแช่ ดีไซน์สวยงาม ประหยัดพลังงานนะครับ และไม่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ในการวาง ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ Alpicool เอ แอล สี่สิบสอง นะครับ ก็ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคาเดี๋ยวผมปิดฝาก่อนนะฮะ ราคาก็จะลงเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เคยแจ้งไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ราคาที่ไม่แจ้งในคลิปนี้เลยก็เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเวลามันมีปรับขึ้นปรับลง แต่ว่าคลิปไม่สามารถถ่ายใหม่ได้นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เช็คเป็นราคาณปัจจุบันของช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็ท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ทักไลน์หรือว่าเพจทางร้านมาได้หรือจะโทรสอบถามเลยก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ